ตอนนี้ผมยืนอยู่หลังรถไอ้ในห้อยหักแพงกันพี่น้องครับตอนนี้เวลาประมาณ7 โมงนิดๆพี่น้องครับ พี่นะ งัวสาวน้อยมื้อนี้เข้าตลาดหลายพี่น้องครับงัวสาวน้อยงัว แม่แม่ลูกลูกแม่ไป ของไผ่ล่ะนี่ ของไผ่ ของไผ่นี่
บ่รู้ของไผบุของตานั่นบ่แม่น
นี่ ใส่อะไร
15,000 15,000
ต้นละ15,000เนาะ
นั่นน้อย
นี่ เบิ่งที่ละพี่น้องครับคักบ่คักบ่ มีสั้นสองสั้นสามเพิ่นใดเนี่ยสั้นพญายเดือนนี่มันสุดยอดเลยเพิ่นน่ะเพิ่นใหญ่ ได้จักอันละมื้อนี้
เบิดอาลาดเบิดแล้ว
เบิดจักอันล่ะ ถ้านำไก่ก็เรียกว่าสอง ถ้านำไก่ก็เรียกว่าสองขันเนาะ
เขาเบิ่งได้
ใช่ล่ะ
1700
1700บ่
เขาขายลูกไป 10,700แม่บักใหญ่
มา ไปเด้อพี่น้อง ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ไหนนี่มีอีกเครื่องนึงอยู่นี่ ตอนนี้อันเท่าไหร่ตอนนี้ไอ้
เขาขายแล้ว 10,700 ต้องใหญ่เขาขายลูกขายแม่
ตัวสมโพนเนาะ
ลูกแรกเลยวนเลย
โอ้17,700
1,700ขายแล้ว
11,700
เขาก็ปะมาไปแล้วเนาะลูกเลย
ตัวนี้เท่าไหร่นี่ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ห้อง 10,000
10,000บ่
ซื้อบ่ทันมีคนให้
ห้องไว้ซื่อๆต้นนั้นขายละ17,000เนาะ
ครับใหญ่ครับ
โอ้ยพี่น้องสัมโพนพุ่นน่ะ เอาพี่น้องครับไปทางบ้านก็จะขายแพงไงเนาะ พุ่นน่ะพี่ยังไรคือตียังไง บ่ทายคนทายง่วยเราเอ้ยทายคนเรา ทายง่วงมวนตัวมวนตัว เอ้าพหูราคามันเริ่มดีขึ้นพี่น้องตอนนี้ราคาเริ่มดีเลยพี่น้องครับ ราคาเริ่มขยับขึ้นแป๊บนึงไปหาผู้ใหญ่กันผู้เฒ่ากัน เฮ้ย เขาหายเลยเขาหายเลย แต่บอกเขาต้องมีเหรียญต้องมีสองด้านเอาตัวนี้แม่ลูกตัวนี้ดิใคร ง่ายป่ะ เท่าใด เท่าใดตัวนี้ แม่ลูกป่ะ ตัวเดียวป่ะ ใส่เป็นเนื้อที่ ป้อมเนื้อป่ะ โอ้ย เสร็จผู้ใดเนาะมาที่นี่เบิ่งกันนะ พวกที่ละพี่น้องง่วงบอกใหญ่หนึ่งพี่น้องป้อมเป็นเนื้อหมดเลยเท่าใด
ก็พุ่นนะ
มันเป็นลูก ขายได้30,000
โอ้ยตายพี่น้องสมัยก่อนงัวตัวนี้ผมว่า
หลักแสน
หลักแสนเลยพี่น้อง
บ่ครับมันเป็นงัวแยกลูก
ที่ละพี่น้องเด้อของเราใช่ผมว่าจังได้พี่น้อง เอามาตัวเดียวบ่อยตัวนี้ตัวเดียวบ่
ครับนี่จ้ะ
ตัวหน่อยเท่าใดนี่
ตัวน้อย 13,500
13,500ลูกมันบ่แม่น
บ่ครับ
บ่แม่นเนาะต่างหากเนาะ ตัวนี้เท่าใดเอาทั่วไหมบ้าง
ตัวนี้35อยากได้
อยากได้35พร้อมเส้นเนื้อพี่น้องครับโอ้ยสายพันธุ์พี่น้องครับ แต่ผู้ใดพ่อมีเงินทองนี่เพราะว่าแม่เขาก็แยกลูกกันบ่นมบักใหญ่เลยทีหนึ่ง อย่าฝ่าไปโลได้พี่น้องเพราะแม่พันธุ์ในบอกเด้ ต่อไปถ้าเกิดพี่น้องเอาแม่พันธุ์ในบอกไปโลถึงนะ พี่น้องเสียใจนะเพราะว่าผมได้รับข่าวสารจากทางไอ้ หมู่ผมเป็นบริษัทอำเภอเขาบอกว่าจะฟ้าวขายแม่พันธุ์แม่บอกทิ้งเพราะว่าต่อไปมันสิหายากเด้ ปัจจุบันนี้พี่น้องว่าโอ้ยกูบ่น่าขายทิ้งเลยนี่ซ้ำนี่พี่น้องครับ35,000เนี่ย
ต่อรอง
ในห้างบ่สนใจหรอกเพราะมันถือมันซื้อหมดเลย
ครับครับ
แต่ก่อนตัวนี้เป็นแสนเดียวนี่โอ้โหหล่น
ครับครับ โอ้หลักแสนเดียว
หลักแสนเลยพี่น้องครับ35ถ้ามีเงินก็ซื้อเก็บไว้พี่น้องครับแล้วก็มันออกลูกได้เนาะ ดีก็ไปซื้อมอเตอร์ไซค์พี่น้องซื้อมอเตอร์ไซค์รถยนต์นี่มีแต่รถรุดไปเรื่อยซื้องัวไปเลี้ยงไว้มีโอกาส
มันออกลูกว่าเป็นมอไซค์
เออมึงที่ไหนตัวนี้13,000ทีเลยไอ้ตัวหมื่นเท่าก็
13,000ครับผม
13,000โอ้ยถ้าผมมีเงินผมซื้อไว้ได้นี่
ตัวนี้เพิ่นว่า15,000
ตัวนี้แม่น โอ้ยมันสอดเนาะ ใส่เบอร์มา
062ครับผม
ฮะ
062
062
89
89
57
57
517
517
ครับผม
ตัวนี้35พี่น้องถ้าพอมีเงินก็ซื้อเก็บไว้
ครับ ครับตัวนี้13
13สวยหน่อยหน่อยเลยพี่น้องครับ เอา ตอนนี้เด้อพี่น้องห้ามขายแม่พันธุ์แม่บอกทิ้งเด็ดขาดเลยเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่า บอตัวนี้งัวมันลงมาถึงสุดๆแล้วมันต้องขึ้นในหลักของไอ้หลักเศรษฐศาสตร์น่ะคือ กามันขึ้นสูงแล้วมันตกลงมาต่ำแล้วทีนี้มันขึ้นอีกว่าที่นี่เดี๋ยวสิว่าโอ้ยกูบ่น่าขายทิ้งเลยเอา กับบ่ว่ากันพี่น้องครับ
ต่อรองได้อีกครับ35
มึงจีล่ะเอา งัวต้นละแสนเหลือ35,000ตัวนี้13เอาอุ้ย ผู้บ่าวทนเฮาเว้ยเท่าไรให้ลูก เท่าไรลูก
ตัวนี้22,000ครับผม22
ตอนนี้ผมอยู่โซนงัวงามนี่พี่น้องครับ22,000มึงจีล่ะงามบ่งามบ่ เต็มๆเลยพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งท้ายกกหางซ้ำแขน้อยๆเครื่องกระดำกกหางดีพี่น้องครับผม22,000 22,000เงา จักเดือนจักปีเลยให้ลูก ฮะ
14 เดือนครับผม
14 เดือนเนาะหน้าตาดีๆพี่น้องครับแข้งขาหน้าตาดีๆแข้งขาหน้าตาดีๆ เอา นี่22,000พี่น้องเบิ่งเอาทีละงามบ่งามบ่
สูงประมาณ135ครับผม
135ทุกสูงเนาะ
ยาวว่าเมืองไทยผมมึงเนาะ
เออ สวยสวย ตอนนี้ผมอยู่โซนงัวงามพี่น้องเดี๋ยวผมสิขอไปงัวเนื้องัวเนื้อหูราคามันแล้วตัวนี้ เอาต้นโตดีๆแข้งขา โอ้ย สาวนี่ตรงนี้มันเรา <laughs> ไก่
เอาเบอร์
22,000นะใส่เบอร์มาลูกมา
061
061
596
596
9285
9285ส่วนไหม
061
ครับ
596
ครับ
9285ครับผม
อยากได้ตัวใดโทรมาพี่น้องครับ คลิปนี้เอายาวพี่น้องพี่น้องตัวนี้ผมไลฟ์อยู่ Facebook อีกตัวหนึ่งนะพี่น้องช่องนี้อยู่ ไปเข้าไปที่นี่ เอ้ยพี่น้องครับ มันดงงัวตัวนี้ เฮ้ยมีควายสองตัวเว้ยเอา เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นควายเอาควายแน่ควายเลย ของมึงเตยปะ ของเตยปะ ของไผ
สีดากมัน
อ๋อห้อยต้นมาเลยเว้ยซื้ออะไรวันนี้
ซื้อทุกตัว
ซื้ออะไร
ตัวเมียตัวผู้ซื้อหมด
ซื้อหมดป่ะว่าแต่มันถูกใช่ไหม
ถูกมากก็ไม่ไหวขายยาก ผมผอมมาขายยากคนโตมาดิ
ไหนเอาตัวไหนตัวไหน
อีลายอ่ะ
ไหน อีหัวลายใช่ไหม
ซื้อหลายตัว
ทีมงานได้กี่ตัวแล้ววันนี้
25
25ตัวแล้วยังไม่เต็มรถดู
35แล้วก็ดี
โอ้ต้องได้ พวกหนึ่งมันได้กี่ตัว
พ่วงหนึ่ง65 70แล้วก็ดีครับ
พวกหนึ่งได้70ใช่ปะโอ้นี่ห้อยต้นจากนครปฐมครับผมอันนี้สีไปแล้วเท่าไหร่ตอนนั้น
4,000 4,000
นี่ไปสีตามตีเลย <laughs> สีตาม
ไปฉีดตูดไปละ
สีดากมันตีเลย
ฉีดดากมันจะไปขึ้นคันผิด
เออนี่ก็พีดี
โอ้
ต้องเอาอ้วนใช่ไหม
เลื่อมเลื่อม
เลื่อมใช่ไหมเออเอาฟังเด้อ ทีมงาน เอ้ยเขียนอะไรเลยน้องจักตัวลงมานี่
แปดเนาะก็ได้
8ตัวแล้วเว้ยเอา ถ้าไม่ได้เต็มกระดาษนี้อย่าเพิ่งกลับบ้านพี่น้องวันนี้วัวเยอะวันนี้ ไปดูเรื่อย พี่น้องอยากขายงัวก็โทรมาหาผมได้พี่น้องน่าสิขายให้นะ ถ้าอยากเอาถ้าอยากได้ ถ้าหลายก็เดี๋ยวสิให้ทีมงานไปซื้อให้นะ เป็นยังล่ะพอ สมัครเป็นงัวผูพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นงัวผูมาเลยตัวนี้เขาก็เริ่มไล่ซื้อกันแล้วพี่น้องครับ มาอีหยังก็นี่ แม่ลูกกับพ่อ
แม่ลูกแม่ลูก
เท่าไหร่พ่อ
47,000
ป้าพี่น้องลูกกับแม่อีก
ลูกกับแม่
พี่น้อง งามบองามบองามบอพี่น้องงามบอยาวอาดลาดได้พี่น้องครับ
จะซื้อโพดงัวคู่มือ
ระวังระวัง แม่โค้มลูกแสดงว่ามันขึ้นได้นี่
งัวมันโค้มเล่นไปดอก
ขึ้นเพราะลูกว่า
สิเป็นจังซั่นตัวคนเลี้ยงนำเนี่ยก็บ่ออกพ่อเม็ด
แม่มันทรงลูกดีอยู่พี่น้องครับ40,000เท่าไหร่พ่อ
47
47แข้งขาต้นโตพี่น้อง แข้งขาเราเดี๋ยวบางเครื่องล่าง
เครื่องดำเครื่องดำ
โอเคเครื่องดำพี่น้องครับ แม่สูงเมตร45เกือบ6เกือบ50ลูกสูงเมตร40
อ๋อแม่เฮีย แม่ลูก
47ป่ะพ่อ
ผมก็47,000นั่นนั่นนั่นลูก ลูกแม่ลูกแม่ ลูกกับตัวแม่
มองขายเลยเท่าไหร่อะมอง
มันมองขายเลยก็สิ40,000ปลายๆไปแน่นี่ละ
โอเค พอมีเลขโทรศัพท์บ่ล่ะ
062
062
1133
062 133
062 1133
062 1 062
เออ
1133
เออ539
539
เออ
เอาทวนใหม่เบิ่ง
062 1133539
ครับผม47ห้องไว้แต่ว่าราคามีอยู่หมื่นด้วยปลายนะพอเนาะ
เออ
หมื่นโพๆขึ้นมา เอาตัวนี้งามพี่น้อง47
ไปหาละ
เออ นี่เขาเบิ่งตอนอยู่ เอาพี่น้องครับ เบิ่งไปเรื่อยเบิ่งยาวๆพี่น้องไล่เข้ามากลางสนามเลยนี่
ไอ้ตัวนี้ว่าไผนี่ฮะ
เมื่อไผก็ถามก็ไผเนาะ ประมาณไว้ซื้อดอกพี่น้องครับ ตอนนี้ลักษณะการซื้องัวนี่ ถ้างัวราคาดีนี่เขาสิมัดไว้เขาสิย่างหนีไปเขาให้มาถามก่อนนะสักสามรอบ ปันในห้อยเพิ่นก็สิมาย่างถามตะล่อมตะล่อม โอ้ตัวหน่อยตัวนี้งามเว้ย โอ้
เท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ก็ว่าเป็นอย่างนี้แหมโอ้ย ให้เบิ่งตัวเลขเบิ่ง เท่าไหร่เจ้าก็ห้อง 15,500
ที่เป็นสายเหนือที่นี่
งัวทองครับงัวทอง
โอ้ยเอาเบิ่งกัน ทองเลยตัวนี้งัวทองเท่าไหร่วะเฮ้ย มันตอนอยู่เฮ้ย โอ้ยตัวนี้ลูกแม่บ่นี่หือลูกแม่แม่ลูกบ่นี่หือ พี่น้องครับนี่คือปัญหาผมเนี่ยเวลาเห็นเขาสิ ผมเคยถือเลยผมเขาโรงพยาบาลเลยพี่น้องเขามันแหลมๆเนี่ย เดี๋ยว ตัวนี้ก่อน ไล่ แม่ลูกก็ไม่อยู่บ่ถึงนี่ไป เขาไปไหนตัวนี้คือลูกงามแต่หือนี่ แม่เก๋พ่อใหญ่เท่าไหร่เท่าไหร่นี่พ่อนี่แม่ลูกก็อยู่บ่ 20,500แม่ลูกมันบ่ 20,500แม่เป็นไล่ๆแต่ว่าลูกออกมางามพี่น้องครับแต่ลูกก็ได้อยู่เด้ ลูกน่าจะติด แม่มันหนึ่งพอดังมันแดงๆเนี่ย 20,500โอ้ขอทานนะพอเนาะ ตัวนี้พี่น้องตัวนี้สวยเด้อ 20,500เอาเบิ่งเอาพี่น้องกับเบิ่งเอาเงา ลูกมันจะได้ออกมา มันคือแม่ครับแกหือ ได้จักเดือนลูกมันน่ะ
ประมาณ2 เดือน
2 เดือนกว่าเนาะ โอ้เชื่องพี่ต้นตุ้ยพี่น้องครับ เกือบได้แม่เนาะเกือบได้สีแม่เนาะแต่ว่าก็ดีแม่ลูกอยู่พี่น้องกับหากันน่ะ 20,500พอ 20,000 โพได้บ่หน่อยหนึ่งเอ้ยเออมันก็20,000เนาะโพมาเนาะ เออ 1,500พี่น้องให้พี่น้องต่อทางบ้านต่อกันเอานะ พอมีเลขโทรศัพท์บ่ มีเลขโทรศัพท์บ่ มีเบอร์โทรบ่
086
086
01
01
34
34
733
733 20,500พี่น้องตัวนี้งามอยู่พี่น้องครับแม่สีลายลายตัวนี้เขาเรียกว่าเฮียฟอร์ดอะ เฮียฟอร์ดแม่เป็นโคกหน่อยหนึงนะพี่น้องเอาเครื่องชมพู่ เอา ตัวต่อไปพี่น้องครับยาวๆยาวๆยาวเลย ยาวๆมันยาว
เดี๋ยวว่าเป็นตัวเตี้ยแก่แน่หรอกอยู่
ดูต่อไป
ว่าสิใส่บอกกัน เต้ยครับไปให้มัน1,000ไอ้เดียว4,000
ไปไปไป
ฮะ
ดูไปด้วยพี่น้องครับผม
โอ้โหอ่า